เอยจะพาไปชิมผัดไทยผัดไทยที่นี่เขาก็ใส่ทั้งใจทั้งไอเดียลงไปเหมือนกันค่ะที่สำคัญแม่ครัวเขาเนี่ยเป็นเชฟจากร้านอาหารชื่อดังด้วยเพราะฉะนั้นรสชาติไม่ต้องพูดถึงอร่อยแน่นอนค่ะ
ครับ อันนี้จะควงมีดไหม
อันนี้ไม่ควงมีดค่ะแต่ไปดูกันค่ะว่าเขามีเทคนิคอะไร
อ๋อ <chuckles>
พาคุณผู้ชมค่ะไปที่ตลาดยามเย็นหน้าวัดโรงช้างอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีที่นี่ก็เป็นศูนย์รวมความอร่อยที่ชาวเมืองราชบุรีต้องแวะเวียนมาฝากท้องแก้ความหิวกันเป็นประจำค่ะ
ครับ
และที่นี่เองก็มีร้านผัดไทยไข่ดาวที่กำลังได้รับความนิยมด้วยความแปลกใหม่ไม่เหมือนร้านผัดไทยที่อื่นดูมีโปะไข่ดาวอย่างกับข้าวแกงนะ
อื้อฮือ
ที่สำคัญเอาไข่เจียวก็มีราคาไม่แพงด้วยเริ่มต้น 25-40 บาทเท่านั้นค่ะนอกจากผัดไทยไข่ดาวอย่างที่บอกไปมีผัดไทยไข่เจียวมีผัดไทยไข่เยี่ยวม้ารวมไปถึงมีทั้งเส้นจันทร์และวุ้นเส้นให้เลือกหรือว่าใครไม่อยากทานเส้นก็สั่งแบบไร้เส้นได้วัตถุดิบที่ใช้ก็สดใหม่ทุกอย่างทั้งกากหมูเต้าหู้ทอดไชโป๊หวานเนี่ยเขาบอกว่าเอามาจากของดีจากบ้านเจ็ดเสมียนอำเภอโพธารามกุ้งแห้งนี่คุณผู้ชมไม่ใช่วิญญาณกุ้งแห้งนะกุ้งแห้งตัวโตๆหัวหอมสดถั่วงอกหัวปลีต้นกุ้ยช่ายถั่วลิสงและก็ส่วนผสมที่สำคัญที่สุดก็คือซอสมะขามปรุงรสค่ะสูตรเด็ดของทางร้านรสชาติกลมกล่อมหอมหวานทุกจานปรุงด้วยความพิถีพิถันเครื่องแน่นเต็มจาน1จานก็บอกอิ่มจุกๆเลย
ครับ ครับ
ซึ่งคุณกำจรสิงห์ลอและคุณเพ็ญศรีภูมีนะคะสองสามีภรรยาเจ้าของร้านก็เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ก็เป็นเชฟร้านอาหารดังของจังหวัดราชบุรีทำมากว่า 15 ปีค่ะแต่พอมันเกิดสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยร้านอาหารก็ต้องปิดทั้งคู่ก็เลยไม่มีรายได้ตกงานมาถึง 4 เดือนเต็มด้วยกันค่ะ เงินที่เก็บไว้เท้านี้มันล่อยหรอก็เลยต้องตัดสินใจลงทุนนั่นแหละไม่งั้นจะไม่รอดแน่นอนเปิดร้านขายผัดไทยเพราะเห็นว่าในตลาดแห่งนี้ยังไม่มีร้านไหนขายมาก่อนเลยวันแรกเนี่ยลงทุนไป 6,500 บาทยอดขายเสมอตัวแต่ทั้งคู่ไม่ย่อท้อค่ะพยายามคิดค้นสูตรผัดไทยที่เป็นสไตล์ของตัวเองจนกระทั่งมาถามถึงเมนูผัดไทยไข่ดาวเนี่ยมันเกิดจากอะไรเขาบอกแบบนี้ค่ะว่าเกิดจากเด็กนักเรียนคนหนึ่งมาสั่งผัดไทยกินแต่ไม่ชอบเวลาที่ไข่เนี่ยมันผัดลงไปเลยขอแม่ค้าเนี่ยโปะมาให้แทนได้ไหม
ครับ เออ
ปรากฏว่าคนอื่นเห็นเอ้ามันน่าสนใจดีลองสั่งบ้างตอนนี้เลยกลายเป็นเมนูเด็ดของทางร้านเลยล่ะค่ะแต่ละวันเนี่ยมีทั้งลูกค้าขาจรแล้วก็ขาประจำแวะเวียนกันมาอุดหนุนขายวันวันหนึ่งนะ 6-70 ห่อไม่น้อยเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณเพ็ญศรีกันหน่อยค่ะ
เกิดขึ้นมาว่ามันมีคนเขาสั่งไข่ดาว เขาไม่กินไข่ผัดอะค่ะ ก็เลยเอาไข่ดาวให้เขาเขาบอกว่าเอาไข่ดาวตัวเนี้ยเลยมีคนมากินเยอะคนมากสั่งเยอะทุกคนเลยสั่งไปบ่อยเยอะมากค่ะ
เป็นเชฟมือหนึ่งตามร้านอาหารมาก่อนแล้วทำไมถึงได้เปลี่ยนพลิกผันชีวิตการมาเป็นเจ้าของร้านผัดไทยได้
ค่ะ เพราะว่าร้านอาหารเขาก็ยังปิดเขาไม่ได้เปิดเงี้ยหนูก็เลยแบบต้องหาหนทางว่าเรามันไม่มีอะไรเงี้ยเลยต้องแบบ ต้องขายของให้ได้ต้องแบบขายผัดไทย เพราะว่าตัวเองทำเป็นได้เป็นอยู่แล้วเนี่ยเราก็เอาผัดไทยดีกว่าว่าแถวนี้มันมีทุกอย่างหมดแล้วพวกทุกอย่างหมดแล้วแล้วผัดไทยที่ว่าเป็นผัดไทยไข่ดาวเนี่ยเพราะว่า ผัดไทยห่อไข่เขาก็มีแล้วหนูก็คิดนะคิดมานานแล้วอะผัดไทยห่อไข่ก็มีแล้วผัดไทยอะไรก็มีแล้วแต่ว่าไข่ดาวอะมันยังไม่มีใครว่าเวลาเขียนป้ายปุ๊บคนจะมาถามเรื่อยเอ๊ะทำไมไข่ดาวคืออะไรอย่างเงี้ย จะมาถามแล้วก่อนหน้าเนี่ยก็ เขาปิดไปเขานานก็เลยเราต้องช่วยเหลือตัวเองเราต้องทำให้ได้
ใครสนใจไปกันได้นะคะ ร้านผัดไทยไข่ดาวตลาดยามเย็นหน้าวัดโรงช้างจังหวัดราชบุรีเปิด 5 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มครึ่ง โทรสอบถามไปที่ 0925862028 ก็ได้
ก็เป็นการแบบดีไซน์นะฮะแล้วก็เป็นการแบบเมนูใหม่ๆนะบางครั้งอะ
ใช่
อย่างที่น้องเขาบอกนะลูกค้าบอกเวลาผัดไทยปุ๊บเอาไข่ตอกไปเนี่ยมันก็ตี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 กันหมด
จริงๆเนี่ยไอเดียหลายร้านเนี่ยมาจากความพลิกแพลงของลูกค้าเนี่ยแหละ
ครับ
แล้วก็เลยกลายเป็น signature ของร้านเขาเลยเนาะ
อย่างนี้
ผัดไทยหมูกรอบ <laughs> นำเสนอ
หมูกรอบก็มีเอาเมื่อวานก็ไปกินผัดไทยเกี๊ยวกรอบก็อร่อยนะฮะเอาทั้งหมูกรอบเกี๊ยวกรอบเอาทั้งไข่ดาวไข่เจียวก็ได้หมดนะฮะ
<laughs> อะไรแบบนี้ โอ้โห ได้หมดอร่อยเหมือนกันได้
ตอนนี้หิวนะฮะ ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ